ปลาทู ปลาทูเยอะมาก โอ้หลายสิบตัน โอ้นี่ตะลุมพุก ปลาราคาแพงนะตะลุมพุก เนื้ออร่อยมันมาก โอ้เยอะอยู่ ราคาเท่าไหร่เนี่ย ราคายังไม่เปิด ไซส์69 6 ถึง 9 ขีดตะลุมพุก ปลานี่เนื้ออร่อยมากนะเนื้อมันทำต้มเค็มก็อร่อย ต้มเค็มต้มหวาน อันนี้12เยอะอยู่เหมือนกัน